สื่อการเรียนการสอนวิชาเกษตร เรื่องอุปกรณ์ทางการเกษตร โดยครูนาวีและครูเมธินี ภาพที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นภาพของมีดปิดตา หรือว่ามีดตอนกิ่งต่อกิ่ง ใช้ควั่นกิ่งที่จะตอนปิดตาและก็ต่อกิ่งครับ ภาพที่สองนะครับ เป็นภาพกรรไกรตัดกิ่ง ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้ให้ได้รูปทรงตามต้องการครับนักเรียนครับ ภาพต่อไปครับเป็นกรรไกรตัดหญ้าครับ ใช้ตัดหญ้าที่ไม่สูงนัก หรือใช้ตัดแต่งหญ้าให้เรียบเสมอกันครับ ภาพนี้ ภาพนี้คือคราดครับ ใช้ย่อยดินให้ร่วนซุย ใช้ลากหญ้าหรือใบไม้ที่ตัดทิ้งไว้ออกจากแปลงปลูกและใช้เคลี่ยหน้าดินให้เรียบครับ ภาพที่นักเรียนเห็นตอนนี้ อุปกรณ์ต่อไปครับ อันนี้คือจอบครับ จอบขุดใช้สำหรับขุดดินที่ค่อนข้างแข็ง ส่วนจอบถากใช้สำหรับถากหน้าดินหรือดายหญ้าครับ ภาพนี้ อุปกรณ์อันต่อไปเลยครับ อันนี้คือช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกพรวนดินและก็ย้ายต้นกล้าครับ ต่อไปครับ อันนี้คือถังน้ำครับ ใช้ตักน้ำรดต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ สำหรับภาพอันนี้ครับเป็นบัวรดน้ำครับ ใช้รดน้ำต้นกล้าหรือพืชที่ปลูกอยู่ในกระถางครับ สำหรับภาพนี้ครับเป็นปุ้งกีครับ ใช้ขนดินปุ๋ยหรือเศษหญ้าเศษใบไม้ครับนักเรียน ภาพต่อไปครับ อันนี้คือพลั่วตัก ใช้สำหรับตักดินปุ๋ยหรือทราย ส่วนพลั่วขุดใช้สำหรับขุดหลุมหรือขุดดินเพื่อนำดินไป ตากฆ่าเชื้อโรคครับ และอุปกรณ์อันสุดท้ายครับ อันนี้ก็คือเสียมครับ ใช้ขุดหลุมปลูกขุดดิน ขุดหลุมขนาดเล็ก ขุดหลุมที่ลึกไม่มากนัก อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนค่อนข้างที่จะเคยเห็นพอสมควร สำหรับคลิปวิดีโออันนี้ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับอุปกรณ์ ทางการเกษตรไว้แค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ